สามสิบเอ็ดของวันที่ห้า ก็กำลังจะออกกำลังกายแล้ว เออ จะไปไหนนี่ Where are you want to go?
อ่าไปบิ๊กซีครับ
ไปบิ๊กซี
ใช่ครับมาจากทุ่งซี
อ๋อไปทำไมทุ่งศรีเมือง
ไปเล่นบาส
อ๋อเล่นบาสไปจะไปรันอยู่นั่นเหมือนกัน
ก็ไกลอยู่ครับแต่ว่ามันไหว แล้วพร้อมไหมเก่งกันทุกคน
สองทุ่มสามสิบห้านะ วงดนตรี ก็น่าจะขึ้นสามทุ่มครึ่งว่ะ อาจจะสามทุ่มเลยผม แต่ก็ยังไงก็จะวอร์มวิ่งกันนะ ไอ้นี่อากาศดีไหม แล้ววอร์มมันนะ วันนี้ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่กินเบียร์เยอะ บันทึกแค่นี้